นะฮะคันนี้สวยคันนี้มีลูกค้ามาทำเหรอฮะ
คันนี้ของช่างเองครับผม
หมายถึงว่าทำขาย
ครับผม
ทำใช้หรือทำขาย
ทำขาย
ทำขายเหรอ อันนี้ก็คือว่าของที่ร้านใช่ไหมฮะ
อันนี้ ของผมครับของช่างครับผม
ของ คุณทำแต่คุณทำแล้วใครอยากซื้อก็ขาย
ครับผม
โอ้สับถังด้วยนะฮะ
ของช่าง
เป็น Cannondale เนาะเป็นวินเทจสับถังรุ่นไหนนี่
Cannondale R700
อ่าฮะเป็นเฟรมอลู
เป็นเฟรมใช่ครับผมเป็นอลูมิเนียมงาน handmade US
US เลยนะฮะ แล้วคุณขายเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วตัวนี้
เอาละมอไซค์มาแล้ว ทางไหนดี เอานี่นะฮะ มีหน่อยนะ ไปเลยจ้า เอ๊ะ ต้อมนะพี่ต้อม ต้อมนะวันนี้พาพี่ต้อมมาลุยนะ เอานะ สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ร้านจักรยานลุงทนงนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านสหกรณ์นะฮะ พอดีวันนี้ไปปั่นจักรยานมานะฮะ นี่เดี๋ยว จะพามา รู้จักเพื่อนใหม่นะฮะ โหนี่ดาฮอนบอร์ดวอล์ก โหสวยสวยสวยหลายคันนะฮะร้าน รถเข้าเยอะเลยนะฮะ นี่นะฮะ วันนี้
ใช่จะเป็นแนวรถสับถัง
ผมไปปั่นมาเจอพี่ต้อมนะฮะพี่ต้อมนี่สวัสดีครับนี่นะครับพอดี
ครับสวัสดีครับ
ผมปั่นกลับมาแล้วมาเจอพี่ต้อมอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านนะฮะเลยไปกันอีกรอบเลย เหนื่อยเลยผม
แฟนคลับเป็น
<laughs> สองรอบนะฮะนี่แฟนคลับเลยนะฮะวันนี้พี่ต้อมเอารถมาทำอะไรครับ
ผมเอาจักรยานแม่บ้านมาเปลี่ยนแฮนด์นะฮะ
มา เปลี่ยนคันนี้ป่ะฮะแม่บ้านเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อยู่ข้างในฮะ
<laughs> อ๋อผมเห็นดูคันนี้ผมนึกว่าโอ้โหนี่จักรยานแม่บ้านหรือของแม่บ้าน
<laughs> คันนี้ของที่ร้านเนี่ย
แคนนันเดลนะฮะคันนี้สวยคันนี้มีลูกค้ามาทำเหรอฮะ
อันนี้ของช่างเองครับผม
หมายถึงว่าทำขาย
ครับผม
ทำใช้หรือทำขาย
ทำขาย
ทำขายเหรอ อันนี้ก็คือว่าของที่ร้านใช่ไหมฮะ
อันนี้ ของผมครับของช่างครับผม
ของคุณทำแต่คุณทำแล้วใครอยากซื้อก็ขาย
ครับผม
โอ้สับถังด้วยนะฮะ
ของช่าง
เป็นแคนนอนเดลเนาะเป็นวินเทจสับถังรุ่นไหนนี่
เทนเดล R 700
อ่าฮะเป็นเฟรมอลู
เป็นเฟรมใช่ครับผมเป็นอลูมิเนียมงาน handmade US
US เลยนะฮะ แล้วคุณขายเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วตัวนี้ก็อยู่12,000ครับ
12,000นะ ถ้าใครสนใจทำไงดี
อ่า โทรมาได้ครับเบอร์
ที่ร้านลุงทนง
ครับผม
เดี๋ยวผม ปักเบอร์ปัก
สะดวกครับ
location ไว้ให้ที่ร้านลุงทนงนะฮะ
ครับผม
ชุดขับเป็น105นะฮะ
ครับผม
ตาผมเห็นไหมเนี่ย105ใช่ด้วยจริงด้วย ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ
ได้เลยครับพี่
เบรกนะฮะก้านเบรก เบนชี่คันนี้ก็สวยเนาะวินเทจคันนี้
ผมลองว่า
ได้ก็ดีครับ
โอ้โหนี่คันนี้สวยเลยวินเทจด้วยคันนี้ก็ สับทางนะกลุ่มวินเทจ
ใช่ใช่ต้องวางหน้าต้องขอยาว
และนี่เรียบร้อยยังพี่ต้อม
ถ้าอยากให้ชัวร์
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาละเดี๋ยวต้องมาเอาดิต้อง หรือว่าจะขับไป2คัน
อ๋อเดี๋ยวถ้าเอาก็เดี๋ยวน้องเขา
เอาได้หมดเลยครับผมเครื่องมือผมทำมาเผื่อทุกไซส์เลย
ส่งให้ถึงบ้าน
อ๋อ นี่นะฮะพี่ต้อมนะฮะ
มีครับผม
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่เคยเจอกันเลยนะฮะ
<laughs> อ่าเพิ่งมาเจอกันวันนี้โอกาสดี
<laughs> เพิ่งมาทัก นะฮะ
อยู่ที่ร้านเนี่ยครับผม
พอดีเลยวันนี้ผมออกเช้ากลับมา 10 โมงเจอพี่ต้อมกำลังออกพอดี
ส่ง location ให้
ครับ
เป็นร้านจักรยาน
เลยไปลุยแล้วพี่ต้อมนี้ขาแรงเลยนะฮะ
เข้าซอย 5
เมื่อกี้ผมปั่นตลอดเลยนะผมปั่นไปตอนพี่ต้อมให้ผมนำผมไม่เหนื่อยเลย
อ่า
แต่เมื่อกี้ตอนเข้าหมู่บ้านอ่ะผมเหนื่อยตอนเมื่อกี้แหละ
ได้เลยครับ
ประมาณกิโลกว่านี่แหละตรงเนี้ย
ครับ
โอ้โห
<laughs>
ปั่นอย่าง <laughs> ตาลมอีก10,000 กว่าบาทนะฮะ
ครับผม
นะร้านชุดขับไม่ใช่ ก้านเบรกเฉพาะอย่างเดียวนะ 105
อ่าก็จะมีแบบปนๆกันแบบอย่างเช่นดุมล้อเป็นดุมล้อบุนไดก้า
ดุมอ๋อดุมอุเทก้าเหรอ
ดุมบุนไดก้าตีนผี600 จาน 105 สับจาน 105
ตีนพี 600 จาน 105 สับจาน 105ดูละเอ็ดมือตบดูละเอ็ด
มือตบดูละเอียด ครับผม
ก้านเบรก105
บ้านเด็ก105
นี่นะฮะ Cannondale นะ handmade เมกาเลยใครสนใจเดี๋ยว คุณกำลังทำอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ใช่ไหม <laughs> 10,000 กว่าบาท ข้างในยังมีจักรยานให้เลือกเยอะนะเมื่อกี้ผมเดินผ่านมามีเบนชี่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ ตอนนี้ลุงนอนอยู่ข้างบนนะพักผ่อน เดี๋ยวผมปัก location ไว้อยู่ที่หมู่บ้านสหกรณ์แล้วคันนี้มีใครลูกค้าป่ะ
ของผมครับ
ของคุณอีก
ของลูกค้านี่
แล้วอันนี้คุณขายป่ะ <laughs> ผมหาถามไปเรื่อยเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆสมาชิกอยากได้ไง นะ ก็อยากได้ก็มาดูเอาแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าขอซื้อเขาแล้วกันนะถ้าอยากได้เขาอาจจะขายก็ได้ นะอยู่ที่ร้านใช่ไหมฮะเป็นของที่ร้านนะโอเค นี่นะฮะ นี่พี่ต้อมก็รอรถอยู่เนาะผมก็เลยมาด้วยเดี๋ยวไปดูรถพี่ต้อมดีกว่าพี่ต้อมใช้รถอะไรวะเนี่ย ผมใช้ Dahon นะวันเนี้ย นี่ผมใช้ Dahon นะฮะ120แต่พี่ต้อมแกเล่น Archer เลยนะฮะ นี่ Archer นะฮะเป็นกึ่งเสือหมอบเนาะ
ก
เป็นรถึไฮบริดนะ
่งๆฮะเป็นรถไฮบริดแต่ว่า
คือเฟรมเป็นไฮบริด
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเอามาใส่แฮนด์โหนี่ต่อคอซะสูงเลยเนาะ
ต่อสูงฮะเอาแบบขี่สบายๆครับ
นะ ขี่สบายสบายจริงๆมันจะต่ำเนาะมันคือมันแค่ตรงนี้นะอันนี้พี่ต่อมาข้อหนึ่ง
ใช่ฮะ
ให้มันได้ขี่แบบ feel สบายๆ
ใช่
เนาะ โอ้เนี่ยเป็นการดีไซน์แบบว่าถ้าเกิดเป็นรถเสือหมอบมันจะต่ำ นะมันจะหมอบไป ถ้าเป็นรถไฮบริดแฮนด์จะตรง
ครับ
แต่ว่า พี่ทำเองวะเนี่ยหรือว่ามาอย่างนี้
ให้ที่ร้านเนี่ยต่อซื้อตรงนี้มาต่อให้ฮะ
แล้วก็แฮนด์
แฮนด์ของเดิม
ของเดิมแต่ว่าให้เขาต่อตรงนี้ให้มัน
ของเดิม ให้ต่อให้สูงขึ้นเราจะได้ขี่สบายเหมือน
จะได้ขี่ไกลๆ
touring ไงครับจะได้
เนาะเห็นบอกพี่ปั่นวันละเป็น100
ใส่ของ
โลเลย
อ่าประมาณนั้นฮะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นออกทริปหนึ่งก็ประมาณนั้น
โอ้โห โอ้ประมาณนั้นผมทริปหนึ่งก็20 โล <laughs> ประมาณนั้น
อ่า
นะ1 ใน
ค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปพี่
5 ของพี่ เนาะโอ้โหพี่นี่ Bridgestone นี้ก็สวยนะที่ร้านลุงทนงเขามีรถสวยๆเยอะนะ
อ่า เนี่ยของน้องเขาของช่าง
ฮะ นะ
ตัวนี้เป็น Special Edition ฮะ
ฮะ Bridgestone นี่รถดังเนาะสมัยนี้ใช่สภาพดีมากเนี่ยเป็นวินเทจเนาะ
สภาพสภาพดีเลยฮะ วินเทจของเขาเดิมเดิมทุกอย่าง
นี่ฮะอันนี้คือหลังร้านนะฮะหลังร้านลุงทนงเนาะ ก็ หน้าร้านเดี๋ยวผมพาไปดูรถในร้านอีกสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวพี่ต้องรอรถแม่บ้านใช่ป่ะหรือว่าเดี๋ยวค่อยมาเอา
ครับเดี๋ยวรอให้น้องเขาว่างให้ไปส่งให้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยว พี่ก็จะไม่ขี่ไปเองใช่ป่ะ
อ่า
นี่นะฮะมี เวนชี่นะฮะเนี่ยเป็นเหมือนรถแม่บ้านเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูรถนะฮะ คันสีขาวนั้นก็สวยนะ Bridgestone เนี่ย
สวยเลยครับ
ฮะ
กิฟเลย
กิฟเลยขายไหมคัน Bridgestone
เรื่องเส้นด่านเพิ่งจะขายไปเมื่อกี้นี้
ฮะมีคนซื้อไปแล้วเหรอ Bridgestone เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ยาอดเลยนะฮะถ่ายปุ๊บไปปั๊บยังไม่ทันลงเลย แย่เลยแต่ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายคันนะฮะเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ นี่นะฮะ เป็นรถมินิหมอบก็มีนะบรูโน่ นะฮะ เนี่ยแล้วก็ที่แขวนๆอยู่เนี่ยนะ หลายคันนะฮะ ถ้าสนใจนะ ก็ลองมาโทรหาลุงทนงได้นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ นี่นะ เสือหมอบไฮบริดเสือภูเขา มีหมดนะฮะที่ร้านนี้ รถมินิรถ BMX นะฮะมือสอง เขาบอกว่าไม่แพงนะที่นี่ไม่แพงเนี่ยดาฮอนเชฟโรเลตนะฮะเนี่ยห้อยแกห้อยกันอย่างนี้เลยเว้ย รถเยอะรถเยอะมาก ห้อยกันอย่างนี้เลย นะมาชมกันได้นะ สนใจนะฮะผมทักแกมาเนาะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ location ของร้านนะฮะไว้ให้ใต้คลิป ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะฮะใครสนใจเนาะ เนี่ย โอ้นี่ BMX นะ BMX ไปแล้วฮะเดี๋ยวพี่ต้อมแกไปแล้วเราก็ไปผมขี่จักรยานกับพี่ต้อมมานะวันนี้ พอดีบังเอิญเจอกันก็เลย ไปวนอีกสักรอบนะฮะสนุกดี นะ โหมองกูด สายนี้สวยนะมองกูดคอมเนาะ
ฮะ
ตรงนี้รับซ่อมด้วยนะฮะใครสนใจก็เอารถมาตั้งเกียร์ตั้ง speed ตั้งอะไรได้หมดนะฮะตรงนี้
ที่บาท
นะฮะ
เอาเลย ลองไม่ได้มาส่ง ส่งไปแล้วเขาไม่เอาทีแรกอ่ะ
อ๋อพอมาเห็นปุ๊บ
เขาเห็นปุ๊บอดใจไม่ไหว
แล้วเขาเอาไปเท่าไหร่ครับคันนี้บอกได้ไหม มันเป็นสงวนสิทธิ์ลูกค้าเอาประมาณแล้วกัน
ประมาณ 10 ประมาณ10
10 บาทโอ้โหเป็นผมเอา10 คันนี่โอ้โหก็ประมาณ10นะ
ก็ เดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะ
ถือว่าสวยนะ
ยกเว้นไฟ
แล้วเดี๋ยวจัดส่งหรือว่าเขามาเอาเองครับ
เขามาเอง
เหรออยู่แถวนี้เหรอไอ้ย่า นี่ไง
สภาพแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
เดิมเบาะสายเกียร์ สายเบรกเดิมทุกชิ้น ก็30 กว่าปีได้
โอ้โหดูความกังวานของกระดิ่งนะ 100 กรุ๊ปเซตนะ โอ้คันนู้นมาแล้ว เนี่ยก็คือถ้าเกิดใครมาซื้อจักรยานร้านนี้ก็ลองขี่ได้นะถนนตรงนี้นะรถโล่งสบายใจ ไม่ต้องห่วงรถนะฮะเขาให้ขี่ได้สบายๆตรงนี้ถนนเส้นเมนนี้ลองได้เลยนะ สนใจมาชมได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรกับ location ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะแล้วก็มาชมกันได้เลย นะครับ